ให้พระไปเอาน้ำมาแจกตั้งแต่เริ่มตอนนี้เริ่มแล้วยังไม่เห็นหัวเลย ไปตามดิ เป็นไงบ้าง แค่คณิกะสมาธิ เป็นสมาธิที่พร้อมต่อการงาน เป็นสภาพจิตที่พร้อมต่อกระบวนการที่จะพัฒนาในก้าวต่อไป ยังไม่ถึงขั้น อุปจารสมาธิหรือสมาธิที่เข้าไปสู่กระบวนการเรียกว่าปฐมฌานยังไม่ถึง แต่ถามว่ามันสามารถทำได้ไหม คราวที่แล้วเคยสอนไปแล้วว่า ถ้าสามารถแยกเสียงดึงเสียงป๊อกออกมาจากจังหวะอื่นๆได้จนชัดแจ้ง เสียงอื่นเหมือนไม่ได้ยินหรือได้ยินเหมือนไม่ปรุงและไม่มีอำนาจเหนือจิต แล้วก้าวทุกจังหวะได้ทันและชัดเจนไม่ผิดพลาดเลยแม้แต่จังหวะเดียวหรือป๊อกเดียว นั่นจึงถือว่าเป็นปฐมฌาน เดี๋ยวจะให้เริ่มใหม่ รอน้ำก่อนมันไปเอาไกล เสียงเปิดไมค์ออกไปข้างนอกหน่อย ใครช่วยไปตามน้ำมาให้ทีคนที่บอกให้ไปเอาน้ำมาแต่แรกแล้วน่ะ พระอะไรอ่ะ เอา รอน้ำก็ลุกขึ้นยืน ใครช่วยไปตามน้ำมาให้ทีให้ไปเอาน้ำยาปรับธาตุมาป่านนี้ยังไม่ได้อ่ะ ลุกขึ้นยืนลูกพวกนี้พอนั่งปุ๊บเลยมันต้องลงล่างทันทีเลยเอาสมบัติมาวางมับเข้ามาทันทีเลย แปลก พวกบ้าสมบัติเนี่ย เอานั่งปุ๊บแล้วมันจะต้องจองที่มับใช่ เดี๋ยวคนเขาก็เดินเตะมันละ เตะสมบัติมันละ ไอ้เขี้ยวเงินมันคงเดินเหนื่อยนะ เมื่อกี้คงเดินหลายจังหวะเพราะมันมีสี่ขาเนี่ย นอนสบายเลย หมาตัวแรกที่บังอาจเข้ามานอนในศาลา